อันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนาะ นะก็จะเอาไปให้แม่นะนี่มอไซค์ผมก็ซ่อมให้แล้วเรียบร้อยนะทุกท่าน เออ พร้อมเอาไปขี่นะพี่น้องเลย นะ ก็จะเอาหลอดไฟให้นะ เอามาเดี๋ยวมิ เอามาดิ ให้เอาหลอดไฟอันนี้ให้ก่อนนะท่าน เป็นหลอดไฟเรียกแมลง ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ผมแต่ว่าผมจะเอาไปให้แม่ต่อนะท่าน เผื่อเพิ่นจะได้ใช้งาน นู่นเขากำลังทำกับข้าวอยู่ เอาไปติด ล่อแมลงอยู่ ข้างล่าง นะฮะ มันจะได้
มาบอกซากอะไร
เออที่ไหนนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะทุกท่าน นะ นี่หลอดไฟนี่ ส่งมอบให้แม่ต่อว่าผมไม่รู้จะมันล่อแมลงตรงไหน ผมผมก็มีหลอดใหญ่อยู่นะท่าน นี่เป็นไฟล่อแมลง ไปเปิดล่อแมลงกีซอนแมงอะไรนี่แหละ นี่แพงมัน เสียบไว้ให้แล้วนี่ เหมือนเดิมนี่จะจะเสียบจะอะไรก็ได้หมดนี่ ตอนนี้ยังมีแสงอยู่
วิทกาละมังเซ็งต่อ
ลองดู อ่ะอันนี้เวลาจะชาร์จก็เสียบตัวนี้แหละ อันนี้มันมีแสงนี่เออถ้าถ้าความลงแสงมันหมดเห็นไหมมันก็จะติดขึ้นมา
แต่ไหนเสียบแต่ไหน
ง่ายขึ้นนี่แสง ถ้ามันชาร์จมันก็จะไม่ติด นะ รีโมทก็อยู่ในนี้เอาไปชาร์จเอาเอาไว้ ใส่คืนนี้เลย อ่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่มอบ
เออ
ไฟล่อแมลง
อืมอันนี้เอาไว้ใส่แมงเกสร
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
และ มีคนนับหน้าถือตา
อืม
ไปทางไหนก็ มีแต่คนนับถือ
เอาไว้ใช้ติดอยู่คอกวัว หรือไม่ก็ไปติด
นี่นี่แม่บลือจังไหน
ก็บลื้อนะมันนั่นอาครูปนะนี่รับแสงนี่ก็บลื้อเลยดิ นี่ มีแสงก็นำนี่ก็ติดมานะ อันนี้ก็มอบให้แม่ต่อเอาไปใช้ประโยชน์นะไป
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดนะคะขอบคุณมากค่ะ
จะล่อแมลงด้านล่าง นะน่าจะได้แมงกีซอนกินอยู่
พี่ก็ ใจกูตะบือ
อันอันที่
ตะกิดซี่ก็เศร้ากันกันก็ไม่มีตุกี้
อืมแต่อันนี้มันล่อแมลงตัวนี้นะ
อีกกะละมังใส่เจาะเนาะ
อืมอันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ อันที่ส่งให้รอบก่อนแม่ก็ใช้ ทุกวัน
ใจดีมากเลยขอบพระคุณมากมากค่ะ
อืม เพราะว่าอยู่ด้านล่างมันไม่มีไฟฟ้านะทุกท่านแม่ พ่อกับแม่ก็อาศัยใช้อันนี้แหละ ไปลงลงไปดูซะหน่อยไป ไปขึ้นรถมา ไปเปล่า ไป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 เร็ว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 วิ่ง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  โน่นวิ่งไปโน่นแล้วทุกท่าน ไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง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  ไปเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่ง นี่นะพ่อกับแม่ก็จะใช้ประโยชน์ นะจากไฟโซลาร์เซลล์นะที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ เออนกอะไรนะทำไมมันบินไม่ไปไหนสักทีนะ นกบ่นะ นกอะไรอ่ะ เฮ้ย บินไม่ไปไหนทุกท่าน เอาไปแล้ว ขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่ท่านเมตตาเนาะส่งโซลาร์เซลล์มาให้ รอบก่อนพ่อกับแม่ใช้ทุกวันเลย เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างล่างนี่เพิ่นก็อาศัยสองหลอดที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานั่นแหละ อาศัยสองหลอดนะ ถ้าไม่มีหลอดไฟโซลาร์เซลล์อันนั้นนะโอ้แย่อยู่นะทุกท่าน จะเป็นแบบนอนแบบมืดๆเลยแหละ อันนี้เพิ่นก็ เอาแผงลงมาด้านล่างเลยละมั้งนะ ดูท่าทางแล้ว เอาแผงมาชาร์จไว้ตรงนี้เลย ดูแล้ว โอ้ นี่เพิ่นทำตรงนี้นะทุกท่าน ก็มาทำเหมือนจะทำบ้านนะตรงนี้ เหมือนจะทำบ้านตรงนี้ ทำเถียงนาน้อยแล้วก็จะนอนตรงนี้กันสองตายาย นอนเฝ้าวัวเฝ้าควาย นะ <coughs> ก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังเลย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เพิ่นจะนอนนะทุกท่าน นะพ่อกับแม่จะนอนอยู่ตรงนี้แหละดูแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคอกวัว นี่ก็จะเป็นที่นอนน่าจะประมาณสองเมตรนะทุกท่าน ความยาวน่าจะประมาณสองเมตร สองคูณหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองคูณแปดนะทุกท่าน ความยาวเนาะ นะครับส่วนหลังคา ที่พ่อเพิ่นอยากจะใช้เนี่ย ก็ยังไม่มีนะเห็นบอกว่าจะไปซื้อผ้าใบเอาเห็นพ่อบอกว่าจะไปซื้อผ้าใบแบบนี้มาทำหลังคา นะเพราะว่าผ้าใบมันถูกนะทุกท่านหลังคาเนี่ยมันแพง นะครับเห็นพ่อว่าจะไปซื้อผ้าใบมามาใส่อยู่ นะครับ ไปซื้อผ้าใบมาใส่ส่วนไฟโซลาร์เซลล์ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา นี่ พ่อกับแม่ก็อาศัยสองหลอดนี่แหละอาศัยสองหลอดนี่แหละที่เป็นแสงสว่างทุกวันนี้นะ เพิ่นก็เอาแผงมาชาร์จไว้ตรงนี้เลย นี่ เอาแผงมาวางไว้ตรงนี้เลย เออสงสัยผมจะต้องได้ทำเอา อันนี้มายิงเอาไว้แล้วล่ะยึดเอาไว้เลย เนาะไม่ให้มันไปไหน ยึดเอาไว้เลย อาจจะยึดใส่ตัวนี้นะฮะทุกท่าน นี่ทำตรงนี้เลยนี่ ยึดเอาไว้ตรงนี้เลยนี่ นี่ ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ยึดเอาไว้เลย เนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลงมาทำให้ นะครับแล้วก็ห้องน้ำแม่บอกว่าอยากอยากล็อก อยากทำที่ล็อก เพราะว่าเพิ่นเอาของเอาอะไรไว้ในนี้นะทุกท่าน นี่ เพื่อจะมีพวกเลื่อย เลื่อยยนต์นะแล้วก็ ของทรัพย์สินมีค่าเพิ่นจะเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำที่ล็อกให้ เพิ่นจะได้ล็อกเอาไว้ในห้องน้ำ เวลาคนแปลกหน้ามาจะได้ไม่เข้าไม่ไปไม่ได้นะ ก็ขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะที่ส่ง โซลาร์เซลล์มาให้นะครับแม่ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย นะนี่ เพิ่นก็ใช้ทุกวัน เดี๋ยวผมหมุนออกให้ เอาไปแขวนไว้ให้ ทุกท่าน นี่เอาไปแขวนไว้ให้เพื่อนเพื่อนก็จะทำที่แขวนแบบนี้ นะตอนชาร์จก็มาเสียบไว้กับแผงมัน นี่ครับผมจะมาแขวนไว้นี้นะทุกท่าน อืม แขวนไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง นะ ดีมากเลยหลอดไฟแบบนี้นะเพราะว่ามันเกิดประโยชน์มากเลยสำหรับแบบอยู่ทุ่งนา ไม่มีไฟฟ้านะทุกท่าน ก็ใช้ไฟอันนี้แหละในการส่องสว่าง นะครับเดี๋ยวก็จะ เอาไปแขวนให้เพื่อนก่อน สองหลอด อืม อืม สองหลอดพอดี เดี๋ยวอีกหลอดหนึ่งก็เป็นหลอดล่อแมลง ให้เพื่อนไปแขวนไว้ตรงโน้น นะให้เพื่อนแขวนไว้ตรงโน้นหลอดล่อแมลง เพื่อที่จะเอาแมลงมากินเนาะพวกแมงกีซอนแมงดา พวกแมงที่อยู่ในน้ำ อากาศสดชื่นนะทุกท่านอยู่ตรงนี้นะฮะ อากาศโคตรสดชื่นนะฮะ ถ้าใครแบบได้มาสัมผัสผมว่าติดใจนะในบรรยากาศนะ ดู ในบรรยากาศมันแบบสุดๆนะ ดูนะทุกท่าน คืออากาศดีมากเลย นะ นี่อากาศโคตรดี นะ อากาศดีสุดๆลมเย็นตลอดเลยนะทุกท่าน อืม นี่นะครับ ลมเย็นสุดๆนะพี่น้อง ฮู้ลมเย็น นี่ทุกท่าน อากาศดีครับผม ลมเย็นสบาย นะฮะ โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ